สวัสดีครับ มือนี่มือแรกแหกหมานครับพี่น้องเปิดร้านวันแรกฟินแลนด์คาเฟ่นะครับผมสาขาขอนแก่นนะครับพี่น้องอยู่นี่เลยพี่น้องใกล้ๆสนามบินขอนแก่นหาง่ายๆแต่ว่าตอนนี้ลูกค้ากันหาร้านบ่เจอหลายคนอยู่ประทัดติดป้ายหน้าร้าน ป้ายหน้าร้านกับพันมีพี่น้อง วันนี้เราจะมาชิม signature ของทางร้านเรานะครับผมนี่คือเค้กลอดช่องวัดเจดนะครับพี่น้องโรยน้ำตาลโตนดบนหน้าเค้กนะครับนี่เลย signature ของเราคือบอกเลยว่าหอมอร่อยและทำสดใหม่ ไม่ใส่สารกันบูดนะครับเค้กเราจะไม่มีสารกันบูดนี่เลยมาและนี่คืออเมริกาโน่เย็นนะครับผมกาแฟสูตรเข้มข้น หอมอร่อยกลมกล่อม มา ลูกค้าก็มา หอมมาก หอมบึ้มบึ้ม อร่อย ดูพี่น้อง บ่แพงเด้อ เค้กไข่บ่แพงนะพี่น้อง หอมตำดังมาก
แต่เราชอบรสนี้หอมเนาะ
หอม
กลิ่นมันหอมแบบฟุ้งแบบ
หอมมากหอมใบเตย
จะบอกว่าเพราะอะไร
เพราะเราใส่ใจ
เพราะเรามีการปรับสูตรไงให้มันกลิ่นมันหอมขึ้น เพราะว่าคนทำยังไม่ได้นอนเลยค่ะทำเสร็จตี 4ค่ะตี 4ปุ๊บตี 5ออกมาจากโรงเบเกอรี่เลยค่ะ
อืม
54มีเครื่องดื่มไหมมี
เลิศ บุกเกียร์กินไปเพราะขนาดเห็นง่ายพี่น้อง
โอเคสองแก้วเนาะ
สำหรับใครที่อยากสั่งแก๊ปก็รอก่อนนะ
โอ้
พี่น้องขออนุญาตชิมอันนี้ red velvet red velvet นะครับ
เวลเวท
red velvet
แต่นี้อร่อยนะเปรี้ยวๆใช่ไหม
อันนี้หอม
อืม
หอมสตรอเบอรี่
ในไต่ไม่ได้กินเลย
ตั้งแต่มาแล้วเนี่ย
แม่ขอนแก่นเรามาจะได้กินแล้วก็ไม่ต้องไปอุดรแล้ว
ไปแน่ ไปแน่
แต่ก็ หมายถึงว่าตอนนั้นมาขอนแก่นยังไม่ได้กินไงเพราะว่ายังไม่เปิด
วันนี้เงา เออ เลิศนะ
เดี๋ยวเราเขียนที่ห้องสลับก็ได้จะเป็นไรเขียนเองเราเอามา อ๋อ เขต2นะคะเบอร์2
เปิดทุกวันนะครับ9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับมาได้เลย
สักครู่นะคะ